หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่ สี่ เรียนอะไร เรามาคุยกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม JAKKAWAL GALAXY ครับก็อยู่กันในคลิปหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่ สี่ เรียนอะไร ถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปดูว่าชั้นปีที่ หนึ่ง ชั้นปีที่ สอง ชั้นปีที่ สาม เรียนอะไร ก็ตามนี้เลยครับ ไปดูย้อนดูได้นะครับ โดยในปี สี่ นะครับเราจะเรียนกันแค่ หนึ่ง เทอมนะครับ ส่วนเทอมสองเราก็จะออกไปฝึกงานหรือว่าไปฝึกสหกิจครับ แต่ว่าในเทอมหนึ่งนะครับเราจะเรียนกันทั้งหมด เจ็ด วิชาครับ อันนี้ตามโครงสร้างหลักสูตรนะ ซึ่งผมเรียนเผื่อของเทอมนี้ไปแล้ว หนึ่ง วิชา แสดงว่าผมต้องเรียนแค่ หก วิชา ผมก็สามารถเรียนจบได้แล้ว หรือพูดง่ายๆก็คือว่าเราจะต่างจากตอนม.ปลายที่มหาลัยเขาจะกำหนดเลยว่าเราจำเป็นต้องใช้กี่หน่วยกิตเราถึงจะเรียนจบ หน่วยกิตอาจจะใช้คำหน่วยกิตอาจจะยังไม่เข้าใจอ่าสมมุติว่าเราต้องเรียน ห้า วิชาเราถึงจะเรียนจบ เราจะเรียนปีละวิชาก็ได้ หรือเราจะเรียน ห้า วิชาภายในปีเดียวเลยก็ได้ หรือเราจะเรียนเอาวิชาเนี้ยไปเรียนตอนปี แปด ก็ได้ ก็คือจะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเรียนผ่านถือว่าเราเรียนจบ งงไหมเออ น่าจะไม่งงอะมั้ง งั้นก็แสดงว่าเทอมนี้ผมเรียนแค่ หก วิชาผมก็สามารถเรียนจบได้แล้ว แต่ผมก็ยังเรียน เจ็ด วิชาเหมือนเพื่อน คือนับทั้งหมดอะผมเรียนเกินมา หนึ่ง วิชาเออประมาณนั้น โดยใน เจ็ด วิชาที่ผมเรียนนะครับ ก็จะเป็นวิชากฎหมายและจริยธรรมทางคอมพิวเตอร์ วิชาการเตรียมความพร้อมฝึกประสบการณ์วิชาชีพวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิชา Advanced Computer Network วิชาโครงงานด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ สอง วิชาโปรเจกต์สองนั่นแหละ แล้วก็วิชาเลือก หนึ่ง วิชา ตามด้วยวิชาเสรีอีก สอง วิชา ในวิชากฎหมายและจริยธรรมคอมพิวเตอร์เราก็จะเรียนเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายทางด้านลิขสิทธิ์ กฎหมายทางด้านสิทธิบัตร และกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆ ว่าทรัพย์สินทางปัญญามีกี่ประเภท แต่ละประเภทต่างกันยังไง มีกฎหมายคุ้มครอง เอ็น เอฟ ที ยังไงเป็นต้น ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับในฝั่งของ ไอ ที อะนะ หรือจะพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปทำงานสาย ไอ ที หรือว่าไปเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ เราต้องรู้กฎหมายอะไรบ้างที่จะเกี่ยวข้องกับสายงานของเรา ก็จะรวมอยู่ในวิชานี้ ต่อมานะครับในวิชาการเตรียมความพร้อมฝึกประสบการณ์วิชาชีพวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิชานี้จริงๆไม่ควรจะนับว่าเป็นวิชานะ จะเป็นวิชาที่ทำให้เรามีความพร้อมที่จะไปฝึกงานหรือว่าฝึกสหกิจ ก็จะมีการกำหนดชั่วโมงมาให้เรานะครับว่าเราต้องเข้าเรียน soft skill กี่ชั่วโมง technical skill กี่ชั่วโมงเราถึงจะผ่านวิชานี้ อบรมก็เช่นการอบรมเกี่ยวกับการพัฒนาเว็บไซต์ หรือว่าการปรับตัวในที่ทำงานอะไรอย่างนี้เป็นต้น ต่อมานะครับในวิชา Advanced Computer Network วิชานี้ก็จะเป็นวิชาตัวต่อสุดท้ายของฝั่ง Network นะครับแล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับ Basic Device Configuration ก็ก็คือการ config network นั่นแหละ config switch config LAN ต้อง config ยังไงอะไรอย่างนี้ เรียนเกี่ยวกับ ไอ พี Static Route Default Route ต่างๆ โอ เอส พี เอฟ วี สอง เอ ซี แอล เอ็น เอ ที ไอ พี เซก Network Management Network Design Network Topology โอ้ขึ้นตรงนี้แล้วกัน ก็เรียนประมาณนี้แหละถ้าเราเรียนจบวิชา Advanced Network เราก็จะสามารถแบบ config router config switch ได้แบบแบบพื้นฐานนะนะ หรือว่าแบบเจาะลึกก็แล้วแต่ตัวบุคคลอีกทีว่าเราเรียนจากวิชานี้ได้มากน้อยแค่ไหน แล้วเราก็ต้องไปต่อยอดกันอีกที ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำงานสายนี้นะ ต่อมาในวิชาโปรเจกต์สองในวิชานี้ไม่มีการเรียนการสอนครับ แต่ว่าเราต้องเข้าพบอาจารย์ที่ปรึกษาเรื่อยๆ เพื่ออัปเดตโปรเจกต์กับอาจารย์ พอถึงเวลาสอบอาจารย์ก็จะประกาศตารางสอบออกมา แล้วก็ต้องไปสอบตามตามตารางแค่นั้นแหละ สอบให้ผ่านแค่นั้นแหละ ฟังดูง่ายใช่ไหมล่ะ แต่ว่าวิชานี้ก็จะเป็นวิชาที่เราจะนำเอาองค์ความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนมา สี่ ปี เพื่อมาทำโปรเจกต์เป็นชิ้นงานแล้วก็ สอบให้มันผ่าน ต่อมานะครับในวิชาเลือกหนึ่งวิชาของผมผมก็ได้ลงเรียนในวิชา Image Processing การประมวลผลภาพนะครับวิชานี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับการนำภาพมาประมวลผลเช่นว่าในหนึ่งรูปภาพเราจะสามารถปรับแต่งได้อย่างไรบ้างและการปรับแต่งแต่ละแบบเราเรียกว่าอะไร noise คืออะไรการเพิ่มลด noise เนี่ยมีการคำนวณทางคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์คำนวณยังไงเป็นตัวเลขเนี่ยก็ต้องมาคูณมาหารมาบวกมาลบยังไงเราก็ยังได้เรียนเกี่ยวกับอัลกอริทึมต่างๆเช่นอัลกอริทึมในการตรวจจับใบหน้าที่เราน่าจะคุ้นชินกันนะนะหรือว่าการเติมรูปในส่วนที่มันขาดหายไปคอมพิวเตอร์มันคำนวณยังไงมันรู้ได้ไงว่าต้องเติมอะไรต้องเติมสีอะไรเป็นต้นในวิชานี้ก็มีการให้เราได้ทำเวิร์กช็อปบ้างนะครับตอนนั้นผมจำได้ว่าผมทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการตรวจจับวงกลมนี่แหละการตรวจจับว่าถ้ามีเหรียญมาวางไว้หนึ่งกองแล้วเราถ่ายรูปเราต้องสามารถนับเหรียญมันได้นับเหรียญหมายถึงว่าสามารถจำแนกว่าอันนี้คือเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบแล้วก็สามารถคำนวณมูลค่าทั้งหมดที่อยู่ในรูปได้สามารถนับได้ว่ามีเหรียญห้าเท่าไหร่มีเหรียญสิบเท่าไหร่แล้วก็สามารถรู้ได้ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ต่อมาในวิชาเสรีผมก็เรียนไปทั้งหมดสองวิชาก็คือเรียนเกินมาหนึ่งวิชานั่นแหละวิชาแรกที่ผมลงเรียนเลยก็คือวิชารูปแบบการท่องเที่ยวสมัยใหม่แล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แล้วก็ยุคสมัยของการท่องเที่ยวต่างๆการท่องเที่ยวต่างๆเช่นการท่องเที่ยวชุมชนการท่องเที่ยวเรือสำราญมันทำเงินยังไงมูลค่าการตลาดเท่าไหร่การท่องเที่ยวชุมชนในไทยที่ประสบความสำเร็จมีที่ไหนบ้างและเป็นต้นแบบที่เราสามารถนำไปต่อยอดได้ต่อนะมีที่ไหนบ้างวิชานี้ก็จะเปิดมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวให้กับผมนะตอนนั้นพวกผมได้นำเสนอหัวข้อ เอ็น เอฟ ที กับการท่องเที่ยวว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยมาสนับสนุนการท่องเที่ยวยังไงแล้วก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวชุมชนของชุมชนแม่กำปองนะมีคลิปอยู่ตรงนี้สองคลิปสามารถไปดูได้ จริงๆก็เหมือนไปเที่ยวนั่นแหละก็ก็ <laughs> ก็ใช้คำว่าศึกษามันก็ดูเท่ดีเนาะ และวิชาเสรีในวิชาที่สองนะครับจริงๆเป็นวิชาที่ผมไม่จำเป็นต้องเรียนก็สามารถจบได้ตอนนั้นรู้สึกว่ามันมันว่างเพราะว่าโปรเจกต์เสร็จแล้วตอนนั้นจะเอาเวลาปีสี่เทอมหนึ่งมาทำโปรเจกต์ถ้าเกิดว่าโปรเจกต์ยังทำไม่เสร็จนะแต่ว่าบังเอิญโปรเจกต์มันดันเสร็จตั้งแต่ปีสามและยังไม่ขึ้นปีสี่ก็คือโปรเจกต์เสร็จแล้วปีสี่ก็เลยว่างแบบแบบไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปลงเรียนและวิชาที่ผมลงเรียนก็คือวิชาการบัญชีการเงินผมอยากรู้ว่าวิชาพวกนี้มันเรียนเกี่ยวกับอะไรและคนที่เรียนวิชาพวกนี้เขาเรียนกันยังไงบรรยากาศการเรียนการสอนเป็นยังไงอยากรู้ก็เลยก็เลยลองไปเรียนดูนะวิชานี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับแนวคิดทางการบัญชีกระบวนการทางบัญชีการบันทึกบัญชีการปรับปรุงบัญชีบัญชีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวดบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่องสมุดรายวันเฉพาะใบสำคัญจ่ายบัญชีในอุตสาหกรรมก็คือบัญชีนั่นแหละบัญชีวิชาบัญชีดีๆนี่แหละถ้าใครที่ไม่ชอบตัวเลขหรือว่าไม่ชอบอะไรที่มันซับซ้อนต้องปวดหัวก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณนะนะที่ผมเรียนผมก็คิดว่าเออน่าจะได้ใช้จนถึงตอนนี้ผมลืมไปเกือบหมดแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ครับ และในเทอมสองนะครับเราจะไม่มีการเรียนการสอนแต่ว่าจะเป็นการไปฝึกงานหรือว่าการไปฝึกสหกิจแต่สำหรับใครที่มีวิชาที่เรียนไม่ผ่านหรือว่าต้องเรียนลงทะเบียนเรียนซ้ำต้องลงเรียนใหม่ก็จะใช้เทอมนี้ในการลงเรียนวิชาเหล่านั้นโดยหลักๆแล้วเราก็จะไปอยู่กับสถานประกอบการเลยอาจจะมีอาจารย์เป็นนิเทศบ้างครั้งสองครั้งพอจบท้ายเทอมเราก็ต้องมารายงานผลว่าเราไปฝึกงานเป็นยังไงบ้างเราไปฝึกสหกิจเป็นยังไงบ้างแต่ที่สำคัญเลยคือเราจะอยู่กับสถานประกอบการยังไงให้ไปถึง ฝั่งฝันก็คือจะอยู่กับสถานประกอบการในระยะเวลา สี่ เดือนให้รอดยังไง โดยที่สถานประกอบการไม่ไล่เราออก ก็คือให้สถานประกอบการเซ็นให้เราผ่านอะเซ็นปุ๊บเราก็ได้ไปเลย หก หน่วยกิตประมาณนั้น และทั้งหมดนี้ก็คือหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่ สี่ เรียนอะไร ถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปดูว่าชั้นปีที่ หนึ่ง ชั้นปีที่ สอง ชั้นปีที่ สาม เรียนอะไรก็อย่าลืมกลับไปดูนะ เสียเวลานิดนึงแต่ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าวิศวะคอมเขาเรียนอะไรแล้วเขาทำอะไรเขาคิดยังไงเขาเป็นยังไง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยล่ะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะว่าคลิปเก่าๆระหว่างที่เรียนวิศวะคอมเนี่ยเราไปทำอะไรกันบ้าง เราเรียนยังไงอยู่ยังไง เออว่าแต่วิศวะคอมเขาเรียนจบไปแล้วเขาไปทำอะไร สรุปแล้วเราเรียนจบมามีกี่สายเราไปทำอะไรได้บ้าง คงไม่มีใครสงสัยหรอกเออไป